สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review นะครับวันนี้จะมา รีวิว หม้อหุงข้าว Otto นะครับ เป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่นี่ขนาดหนึ่ง ลิตรนะครับสำหรับหุงกินประมาณคนหรือสองคนกำลังดีครับเดี๋ยวมาแกะข้างในดูเลยครับ อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับไม่แพงครับไม่แพง ถูกครับ มีสเปคที่กล่องก็จะเขียนว่าเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์ นะครับแล้วก็ขนาดหนึ่งลิตร น้ำหนักก็ หนึ่งจุดหก กิโลนะครับ ขนาดแล้วก็ สองร้อยสี่สิบ คูณสองร้อยสี่สิบคูณสูงสองร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยว อันนี้มีสีชมพูนะครับมันมีรุ่นนี้จะมีสองสีสีฟ้ากับสีชมพู ก็แกะมาก็จะครบ ประมาณนี้ครับข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับคู่มือก็น่าจะอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมีถุงห่อ ขนาดเล็กกระทัดรัดครับพอดีพอดีครับไม่เล็กเกินไป สองคนกำลังเหมาะครับ ทานกันสองคน คนเดียวก็ได้ครับ นี่ครับแล้วก็จะมีบอก วารันตีครับ บริษัท Otto คิงกลาสจำกัดนะครับ ก็มีสายไฟ มีสายกาวมาให้ด้วยนะครับมีสามเส้น สายกาวนะครับมีสามขานะครับ ไฟนิวตันกราวนะครับสามเส้นพอดี กาวนี่คือกันดูดนะครับ แล้วก็จะมีทัพพีมาให้ ในการตักแล้วก็ถ้วยตวงนะครับ ถ้วยตวงนะครับนี่ถ้วยตวงก็หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ ก็มีคู่มือ ในการใช้งานหม้อหุงข้าวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นโมเดล cr-100 t นะครับ ครับแล้วก็จะมีตัวหม้อเลยนะครับ ตัวหม้อข้างในเคลือบเทฟลอนมาให้อย่างดีนะครับ แล้วก็ข้างในก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นปกติของหม้อหุงข้าวทั่วไป นะครับอันนี้สวิตช์เปิดปิด จะกดลงก็ต่อเมื่อเราเสียบปลั๊ก แล้วก็หุงข้าวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศ ประกอบเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ปิดฝา แค่นี้นึงครับ อันนี้ที่เสียบปลั๊กนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรูอะไรรูทับ วางไว้วางทับพีแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายน้ำนะครับ เราคอยตักออก นะครับเวลาหุงข้าวครั้งต่อครั้งเพื่อ ความสะอาดนะครับจะได้ไม่เหม็นนะครับเราทำความสะอาดตรงนี้บ่อยๆ ครับแค่นี้ครับ ครับเดี๋ยวไปหุงข้าวกันดูครับ ว่าจะเป็นยังไงไปชมกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาหุงข้าวกันครับก็คือ หุงในนี้นะครับก็คือใช้ข้าวสามกระป๋องครับ หุงข้าวสามกระป๋อง ก็คือใช้ถ้วยตวงตัวนี้ครับตักมาเลยสามกระป๋องนะครับ หนึ่ง สอง ประมาณนี้ครับสามกระป๋อง เดี๋ยวไปซาวข้าวก่อนนะครับ เอาซาวข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเติมน้ำเข้าไป เติมน้ำเลยครับผม ครับนี้ใส่น้ำไปแค่นี้นะครับ ก็ถ้าเป็นใช้นิ้วมือก็ ประมาณครึ่งข้อนิ้วนะครับ ครึ่งข้อนิ้วมือนะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหุงให้ดูนะครับ ออกมาเป็นยังไง นี่ครับวันนี้ข้าว สามกระป๋องนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ